สวัสดีค่ะ เลี้ยงน้องแมวดีมากค่ะ เปิดภาพลูกๆของลิซ่า Blackpink บอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่มากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ค่ะ เพราะเธอทั้งร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนไปแล้วล่ะค่ะ และในอินสตาแกรมของลิซ่านั้นก็มียอดผู้ติดตามครบ 50 ล้าน follower เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของลิซ่าเธอก็ได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับลูกๆสุดที่รักของเธอ นั่นก็คือบรรดาแมวเหมียวที่เธอเลี้ยงไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งเธอเลี้ยงไว้อยู่หลายตัว และภาพที่เธอได้โพสต์ลงให้แฟนๆได้ชื่นชมนั้น ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งน่ารักแถมยังน่าเอ็นดูแบบสุดๆเลยละค่ะ และมีอยู่หนึ่งตัวค่ะ ที่เห็นว่าตัวใหญ่มากลิซ่าเธอเลี้ยงดีจริงๆค่ะ